สวัสดีวันจันทร์
แฟรี่สุภักยาดา กิฟซินีนาสุดปลื้มเข้ารับรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ 6 ไบร์ทวชิรวิทย์เปิดใจครั้งแรกเคลียร์ดราม่าทุกเรื่องรับเสียใจกับข่าวที่โดนขุดเรื่องอดีต ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
น้ำยาบ้วนปากออโรบี ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มอย่างไรก็ไม่พลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Pop News Daily นั่นเองนะคะ วันนี้วันจันทร์จริงๆ
ฮะ
เราเจอกันแบบนี้เลยทุกจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้รถติด
จริงๆต้องบอกว่าเสาร์อาทิตย์ก็มีเหมือนกันแต่บางอาทิตย์ก็อาจจะต้องหลีกทางให้ฟุตบอล
อ่ะใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้รถติดมากๆ
นะ
ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ออกจากบ้านดูพวกเราให้จบก่อนแล้วค่อยออกก็ได้
หรือไม่ก็ลางานครึ่งวันไปเลย
ไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้องขนาดนั้นนะฮะอ่ะไปกันที่ข่าวแรกดีกว่านะฮะต้องบอกว่าเราก็ต้องแสดงความยินดี
ต้องขนาดนั้น ค่ะ
ปนๆกับความอิจฉาเบาๆนะฮะ
<laughs> นี่ไง
เนื่องจากว่าขอบตาก็ร้อนๆเหมือนกันนะฮะสำหรับสายงานพิธีกรนะฮะต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งคนเป็นพิธีกรก็คือพี่แฟรี่สุภักยาดานะฮะที่ทำรายการบางกอกซิตี้เลขที่36
ว่าแล้วเชียร์ แฟรี่
Special ต่อจากเราเนี่ยแหละส่วนอีกคนหนึ่งก็คือน้องกิฟต์สิรินาถนางเอกจากละครเรื่องกลับไปสู่วันฝันนั่นเองนะครับทั้งคู่เข้ารับรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่6นะฮะก็จัดโดยสถานีวิทยุเสียงสามยอดร่วมกับชมรมปั่นน้ำใจอุ่นไอรักนั่นเองพี่แฟรี่นี่ได้รับรางวัลประเภทพิธีกรรายการบันเทิงดีเด่นฮะจากรายการเข้มบันเทิงนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
ส่วนน้องกิฟต์ก็เป็นนางเอกหน้าใหม่มาแรงดีเด่นนั่นเองนะครับทั้งคู่บอกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันในการผลิตผลงานดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูต่อไปด้วยนะครับ
โอ้วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่เราก็ถือว่าเป็นตัวแทนของ PPTV HD 36 ละกันค่ะ จริงๆก็มารับรางวัลเป็นพิธีกรรายการบันเทิงดีเด่นนะคะ แต่รางวัลนี้ก็มอบให้กับทีมงานทุกๆ คนค่ะ
ของกิฟนะคะ วันนี้ก็มารับแสดงนางเอกหน้าใหม่มาแรงดีเด่นค่ะ ก็จากเรื่องกลับไปสู่วันฝันของช่อง BBTV นะคะ
คือจริงๆ ถ้าเกิดว่ายิ่งเราได้รับรางวัลเนี่ยยิ่งรู้สึกเหมือนว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาค้ำเราอยู่เหมือนกันเนาะว่าสิ่งที่ทำต่อไปหลังจากนี้มันก็จะต้องดีให้ไม่แพ้ให้ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานเดิมที่เราทำมา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะบอกกับเราทุกวันว่าวันต่อไปข้างหน้าเราต้องตั้งใจให้สมกับรางวัลที่เราได้รับค่ะ
ถึงว่าจะเป็นนางเอกหน้าใหม่นะคะ แต่ก็ขอบคุณมากที่ให้คำว่าดีเด่นด้วยก็เชื่อจริง ๆ ว่ารางวัลที่ให้วันนี้เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะก็จะทำให้หนูตั้งใจทำงานในวงการไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะพัฒนาฝีมือขึ้นให้มากกว่านี้แน่นอนค่ะ
ไม่ค่ะพี่อู๋ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะอย่าเพิ่งบวกค่ะ
น้ำตาไหลแล้วนะครับ
แซวเล่นแซวเล่น
แหมตั้งแต่ที่ฟังมาเมื่อกี้เนี่ยก็พี่แฟรี่เขาก็พูดกระแทกใจดีเหมือนกันนะฮะบอกว่า
ค่ะ
ตั้งแต่การที่ได้รับการเข้าชิงเสนอรางวัลอะไรแบบนี้ของผมเองเอ๊ะตั้งแต่ทำงานมานี้ยังไม่เคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงเลยนะฮะ
ถูกต้อง พวกเราสองคนเลยบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ขอให้มีรายการของเราอยู่ไปต่อดีกว่า
ใช่ ขอให้รายการเรายังอยู่นะครับไม่ต้องได้รางวัลก็ได้
ใช่ค่ะ ตอนที่สาวคนนี้นะคะแอนโทนีโพซิลค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นสาวงามนะต้องบอกว่าเป็นคนไทยคนแรก
ครับ ฮะ
ที่ครองตำแหน่งนะคะ Miss Supra International ถ้าจำก็ได้คือเธอเนี่ยครองตำแหน่งของปี 2019 แต่รู้ไหมพี่หูปีนี้ค่ะเธอเป็นหญิงไทยที่ได้
ครับ
2 ปีซ้อนเลยสำหรับแอนโทนีโพซิลนั่นเองนะคะคว้ามงกุฎจากเวทีโลกในตำแหน่ง Miss Supra International จากโปแลนด์ค่ะเมื่อปี
ว้าว
2019 แต่นี่ปีนี้ค่ะสถานการณ์โรคระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้กองประกวดนะคะลงความเห็นกันว่าต้องเลื่อนปีนี้คือเลื่อนไปก่อนเลยทำให้แอนโทนีโพซิลครองตำแหน่งอีก1ปีก็คือปี 2020 ด้วย
ฮะ
โดยเธอนะคะบอกว่าจะปฏิบัติหน้าที่ปีนี้ให้มากที่สุดแล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับเธออีกทั้งบอกนะว่าอยากลองทำงานในวงการบันเทิงด้วยค่ะ
Happy ที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ที่ทุกคน ที่ติดตามแอนมาพวกแฟนกลุ่มนางงามทุกคนใช่ไหมคะที่ได้มาเจอกันมาคุยกันมาเคลียร์เรื่องกัน <laughs> เพราะว่ามีแบบหลายคนพูดถึง ตำแหน่งใช่ไหมคะก็อยากให้ทุกคนได้ยินจากแอนต้องดูสถานการณ์เรื่องโควิดด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยาก continue เรื่องแบบการกุศลทุกอย่างอะค่ะเพราะว่าจริงๆอะค่ะเรื่องโควิดก็ช่วยแอนโชว์คนอื่นว่าแอนไม่ได้แค่เป็นคนที่พูดมาก <laughs> ใช่ไหมคะ แอนเป็นคนที่ทำตามที่แอนพูดแล้วก็ตอนทุกครั้งแอนมีโอกาสแอนก็จะพยายามไปช่วยเหลือคนอื่น follow หนูด้วยนะคะ <laughs> อยากฝากแฟนนางงามทุกคนนะคะให้ตามผลงานของแอนนะคะตาม Instagram แอน porxild นะคะเดี๋ยวแอนอาจจะเริ่มทำ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะคะแอนโทเนียโพซิลค่ะ
ก็ติดตามนะคะเพราะว่าเอ็มเห็นตัวจริงเจอตัวจริงของเขาแต่ว่าเราไม่รู้จักไม่กล้าเข้าไปทักแต่ว่าตัวจริงสวยมาก
ไปเจอที่ไหนฮะ
เจอที่ร้านที่ทองหล่อ
อ๋อไปกินข้าว
ค่ะ ไปกินข้าว
อย่างเดียว
อย่างเดียวแน่นอนค่ะ
ครับผมโอเคอะไปดูกันที่น้องไบรท์วชิรวิทย์กันบ้างดีกว่าก่อนหน้านี้นี่มรสุมทัวร์ลงนะ
ค่ะ โอ้เยอะแยะเลย
หลายเรื่องเหมือนกันที่มีชาวเน็ตเขาก็ไปขุดคุยอดีตของน้องเขานะฮะว่าอาจจะเคยทำตัวไม่น่ารักสมัยเรียนมัธยมหรือเปล่า
แต่ก็เป็นช่วงวัยรุ่นเขาก็ผ่านมานานละ
นะครับงานนี้น้องเองออกมาเปิดใจเคลียร์นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไปออกงานอีเวนต์หลายงานแต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้สักทีนะฮะน้องยอมรับฮะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใช้ชีวิตยากขึ้นเหมือนกันหลังจากที่เจอทัวร์ลงแบบถาโถมทีเดียวบอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงยืนยันว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะครับส่วนเรื่องที่เคยถูกขุดในอดีตเนี่ยเจ้าตัวบอกก็มีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกันนะครับ
แล้วเขาบอกไหมคะพี่อู๋ว่าเรื่องไหนมันจริงเรื่องไหนไม่จริง
เรื่องนี้น้องไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าน้องเนี่ยสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวพร้อมทั้งบอกแฟนๆด้วยอันนี้ต้อง ขีดเส้นใต้เหมือนกันนะครับน้องบอกว่าไม่ต้องรักผมก็ได้ครับแต่อย่าทำลายผมก็พอ
โอ้โห
มันก็มีทั้งเรื่องจริงเรื่องไม่จริงอะครับแต่ว่าอันไหนที่เป็นเรื่องจริงเราก็ ก็ผิดผมก็ขอโทษทุกคนเลยที่ผมเคย ทำอะไรไม่ดีไว้ตอนเด็กคือยอมรับว่าตอนเด็กก็แบบไม่ได้เป็นคนที่น่ารักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็อย่างที่บอกครับก็ตั้งใจจะเป็นคนที่ดีขึ้นตั้งใจจะทำประโยชน์ให้กับคนอื่นมากขึ้นครับมันก็เสียใจครับมันก็เราก็คิดมากเราก็มีดาวมีอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ยังต้องทำตรงนี้ต่อไปอ่ะเรารักอาชีพนี้เราอยากอยู่ตรงนี้เราก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วมันยังมีคนที่ยังสนับสนุนเราคนที่รอคอยผลงานดีๆของเราอะไรเงี้ยเราก็ เนี่ยแหละมีความสุขกับชีวิตแล้วผมก็จะทำงานของผมให้ดีพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
เชื่อนะคะว่าแฟนคลับที่รักแล้วก็ support น้องไบรท์ก็พร้อมที่จะให้อภัยแน่นอน
พี่เอมอะคนหนึ่ง
พี่เอ็มพร้อมเหมือนกัน <laughs> อย่าพูดไปพี่อุ๋ยยังชมอยู่เลยว่าน้องล้อหล่อจริงตัวจริง
ฮะ หน้าชัดมากน้องนี่จมูกตาเตอปากนี่เป็นกระจับเลยผมนี่ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสจะเอาหน้าน้องเนี่ยไปให้คุณหมอ
หล่อเหมือนกัน ถูกต้องค่ะ ไปหาหมอถูกค่ะ
ครับบอกคุณหมอผมอยากเป็นแบบน้องฮะ
ไปต่อที่สาวสวยคนหนึ่งนะคะนี่คือ วีไวโอเลตค่ะเขาก็เป็นทีม
ครับ
support เพราะว่าก็เป็นแฟนสาวของหนุ่มเก้าจีรายุงานนี้มีข่าวมาไงว่าปีหน้าเนี่ยเก้าจะไม่ได้ผ่อนผันทหารละ
ก็ปีนี้
ก็คือ
V support 9บอกไปก่อนผ่อนผันก่อนเพราะว่า 9ก็งานเยอะ
ใช่ ปีหน้าต้องจับแน่นอนนะคะเขาก็เลยบอกว่าจะตัดสินใจสมัครทหารหรือว่าจะลุ้นจับใบดำใบแดงในปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้เสมอเลยไม่ว่าอีกฝ่ายจะตัดสินใจยังไงนะคะส่วนตัวไม่ได้กังวลอะไรอยู่แล้วต่อค่ะเรื่องความสัมพันธ์มีรูปคู่ออกมาให้เราได้เห็นขึ้นมากขึ้นเขาบอกว่าตอนนี้ลงตัวมากมีปรึกษากันเรื่องทำเพลงคืออย่างที่รู้กันวีเขาโด่งดังอยู่แล้วเรื่องเพลงแต่ก้าวเองเนี่ย
ครับ เป็นนักร้อง The Voice
เขาก็ชอบในการทำเพลงแล้วก็มีเพลงมาหลายเพลงแฟนคลับก็เลยรอลุ้นว่าเอ๊ะจะมีสักเพลงไหมที่เขามาร้องด้วยกันนะคะ
Featuring
ใช่ featuring กันวีก็เลยบอกว่าถ้าใครที่รอเนี่ยก็คงต้องรอต่อไปเพราะว่าความชอบเรื่องเพลงเนี่ยคนละสไตล์กันเลยนะคะส่วนที่ก่อนหน้านี้เราได้เห็นกันก็คือสาววีเขาใส่ชุดนี่เลยโอ้โหว่ายน้ำนะคะท้าลมทะเล
ครับ ว่ายน้ำก็ต้องแต่งตัวงี้แหละ
มันก็ว่าวิวไงคนก็บอกว่าแฟนจะว่าหรือเปล่าหนุ่มเก้าจะว่ายังไงนะคะเขาบอกว่าเก้าไม่ได้หวงอย่างแน่นอนแต่ก็อาจจะมีแซวเล่นๆเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ป่ะ
ก็ให้กำลังใจแหละ แล้วก็หนูรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาก็ตัดสินใจอะไรของเขากับแม่แล้วเรียบร้อยว่ายังไงเขาก็วางแผนสำหรับปีหน้าของเขาว่าเออจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละเราก็เป็นกำลังใจให้ ก็มีคำแนะนำให้กันอะไรอย่างเขาจะปล่อยเพลงเร็วๆนี้เขาเพิ่งปล่อย teaser มาเมื่อวาน เพลงอับดุลแบดบาบูนนะคะ เหมือนไป PR เลยอะ มันหนูว่าไม่ห่วงหรอกเพราะก็แบบเชื่อใจกันมันไม่ใช่แบบว่าจะ นี่ของฉันนี่ของอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันแบบ body ใคร body มันไม่ถึงกับแซวค่ะก็มีแบบว่า เชียวนะอะไรเงี้ยแต่ก็ ไม่ห่วงไม่ห่วงค่ะใช่มั่นใจว่าไม่ห่วงค่ะใช่
ก็อาจจะแซวแบบว่า เที่ยวนะแต่ในใจนี่คือแบบห่วงอยู่แล้วแหละเอ็มว่านะ
ครับผมนิดนึงนิดนึงนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาของอูเอมแล้วนะครับเดี๋ยวอยู่กันต่อกับพี่แพรรี่ด้วยเจ้าของรางวัลกินรีทองนะฮะส่วนวันนี้อย่าลืมบ้วนปากกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับน้ำยาบ้วนปากออร่าบี
ค่ะ ใช่ค่ะ ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติยิ้มอย่างไรก็ไม่พลาดวันนี้เอ็มอูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ